พออีกแล้วครับ
เบิ่งค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันค่ะ พี่แซ่บอีหลีค่ะ เป็นคนงัด
มากับหมูน้อยครับโอ้ห่างไหม
ขาไม่ยากปานใดดอกไม้นี่ อุ้ยผมพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่
เฮ้ยงามงามเห็ดงาม
ปาดพี่น้อง สวยงาม
เห็ดปวกตัวลมหนาว งามอยู่
งามคัก
เห็ดงาม
นึกว่ามันขาสีสัน พอได้อยู่นี่ สวยมาก
กินแกงอยากเนาะ
ใจเย็นได้
บ่ได้ฟ้าว ไทยพี่น้องเพิ่นเบิ่งคักๆ
ลงก่อน
นะ
สวยครับพอนะ ทางนี้ครับพี่น้อง
ไม่ต้องฟ้าว ไม่ต้องฟ้าว
โอ้สวยมากสวยมาก
เห็ดงามๆเฮ้ย
งามคือหนูเลยครับพี่น้อง ว่าดาดอกเอาเงาเลย ปอดบอกค่ะทางนี้
คนเป็นสันเนี่ย
ปวดงามครับพี่น้อง
งาม ถือว่างามเลยล่ะเห็นเนี่ย
โอ้สวยมาก
เห็ดตัวนี้
เห็ด
อ๋อมุมมันขึ้นบ่ได้มันเน่า
ขึ้นบ่ได้มันเน่าในดินไว้
แม่น เครื่องเพิ่นว่ากันฝนตกมานี่เห็ดเน่าหมดแล้ว
เบิ่งสนนี่ครับพี่น้อง เรียงกันเป็นแถว
งามงาม
งามครับงามเนี่ย แท่งถนัดบ่าย
ขนาดนี้ มีขาดไหมนิดหนึ่ง ตัวเห็ดขางามเลยนะ
ขายาวอยู่นะคะ ดินหนูก็ว่าค่อนข้างแข็งอยู่เด้แต่ว่าขึ้นงามครับ
ดินดี ปื๊ด
ปาดสวยมาก พี่พ่ออีแม่
ต้นไปมาหมอ
พอนะ สาบลาบอยู่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ แตกอยู่ในดินเนี่ยนะ
เห็นมันสิบานในดิน
ปาด สวยครับ นี่เนาะเพิ่นว่าเลือดสแมนแตน ทางนี้ครับพี่น้อง
ดวงดีครับเนี่ยนะ
โอ้ ตัวกันไปตัวกันมาจนว่าพอเห็ดดีๆ
เบิ่ง
ปาดขาบักยาวเลยครับพี่น้อง สิขายาวเด้อ
ดินดี
โอ้ย
ขา
ยาวมาก
ลองนั่งขึ้นมาเนี่ย
ขึ้นมา บึด
หิน
บึดยำบึด บึดยำบึด เออ
หิน หิน
ขึ้นอยู่ค่ะ
นี่
โอ้ สวยมาก ผลงานหมู่นี้ของเฮาค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ มันจับตองไหนได้ครับพี่น้องนี่ สวยมากเลยนะคะ อุ้ย กำลังขึ้นได้ค่ะ หมานนะคะพี่น้อง